สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่น้องสุขุสุขคนนะคะเนาะมาอีกแล้วค่ะมาพอกันอีกแล้วกับณัฐชามักพาเลาะมื้อนี้เตรียมพร้อมค่ะ ณัฐชาสิพามาเลาะสวนค่ะมาเก็บผักในสวนว่ามีอย่างแหน่ไปค่ะมื้อนี้สิได้อย่างแหน่เดี๋ยวไป ไปเก็บกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็น ใบโหระพานะคะนาตาสิตัดเพราะว่าต้นนี้มันยาวค่ะนาสิตัดให้มันสั้นๆจักหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะได้ปลูกมาใหม่ ต้นนี้ก็ปลูกได้สองสามอาทิตย์แล้วล่ะค่ะ ก็คิดว่าสิไปหาหน่อไม้แล้วก็มาแกงคือสิแซ่บอยู่ดอก กลิ่นหอมหวนๆ อืม ไปนี่ใส่ลงไปกันในติ๊บข้าว ต่อไปก็สิเป็นโอ้โหระพาค่ะ อุ้ยเบิ่งแหน่โอ้โหใหญ่ติดใจอีหล่าแท้ก็สิเอาต้นใหญ่มาเลยล่ะค่ะ นี่ ได้อาหารดี ได้อาหารดี เอาต้นยาวๆมานี่แหละ อุ้ยอวบอวบต้นมัน ต้นอวบอวบอืม โหระพานี่ ไม่ไว้แต่ใส่แกง แล้วก็แตกมาใหม่อืม นี่ค่ะ อืม ให้ติ๊บข้าว อุ้ยอันนี้ก็ใหญ่ ก็สิเอากอใหญ่มานี่แหล้ว อืม พอดีสิไปบ้านบ้านอีกหลังนึงนะคะ ก็เลยสิเก็บผักไปนำ มื้ออื่นสิออกเดินทางว่าซั่นแหล้ว ก็สิเตรียมพร้อมหาผักหาหญ้าไว้ไว้ถ้ากินเพราะว่าอยู่โซนพุ่นมันบ่มีน่ะค่ะ เอาแมงลักอีกจักหน่อย มันก็สิแตกกอ นี่นี่กะเพรา เก็บกะเพรา เวลาก็เก็บกะเพราอืม มันก็สิแตกกอตอนแรกคิดว่า คือว่าสิยกกระถางไปใส่กระถางแล้วไปไว้พุ่นเดี๋ยวแต่ว่าย้านบ่มีคนดูแลเวลากลับมา ก็เลย สิเอาไว้นี่เลยล่ะ บอกให้เอื้อยเลามาดูอะไรให้เลามารดน้ำให้เลาแวะมาอยู่ กับลูกชายหล่ะอืม อุ้ย อันนี้เป็นกะเพรานะคะปลูกได้สามอาทิตย์ สองสามอาทิตย์นี่แหละว่ากะเพรา นี่ก็เป็นต้นหอม อุ้ยหอมบ้านตัดมันดอก นี่ก็เป็นตะไคร้ค่ะกำลังขึ้นมา อันนี้เป็นต้นพริกค่ะ นี่ก็ต้นพริก เป็นจังไดบุล่ะมันเราเป็นกระแดงกระแดงมันบ่อยากขึ้นปานใด อันนี้ก็เป็นมะเขือค่ะอืมมะเขือบ้านเฮาเด้เนี่ย ส่วนอันนี้นะคะ อันนี้เป็น เป็นต้น อาจจะเป็น บอกว่าถือกับกะเพราอิตาเลียนหรือจังไดบุล่ะก็ได้ อยู่ดีมีแฮงนะในต้นนี้สองปีแล้วค่ะมันผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านลมผ่านฝนมาแข็งแรงขนาด อ๋อ โอ้โหดูนี่สิโอ้รู้สึกว่ามันสิมีอั่น อิหยังเนี่ยญาติพี่น้องบ่คะหรือว่าสิเป็นแนวนี้ อืม อันนี้ใหญ่ๆกำลังเหิม เห็นบ่ อู้ เห็นแล้วนี่นะ เบิ่งอันนี้เบิ่งมีสุกแล้วค่ะมีสุกอยู่จักหน่อยหนึ่ง อู้ เดี๋ยวโอ้ย มันสิเก็บแต่หน่วยมันสุกมานี่ล่ะ แล้วก็สิไปใส่ตำบักหุ่งแล้วก็ส่ง อื มันสุกบ่บอนพร้อมกัน อันนี้ด้วย ใส่ลงไปค่ะ อันนี้ไว้ก่อน เบิ่งอาทิตย์หน้าก็เก็บได้แล้วเนี่ย ภูมิใจหลายเห็นผลงานเจ้าของโอ้ย หม้องนี้มีบักแตงกวาค่ะเบิ่งตัวบ่ทันได้ที่ดอก อันนี้หน่วยนี้ไว้ซะก่อน อืมอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งโอ้บ่ถึงนั่น อันนี้ก็บักพริกค่ะ สิไว้จักหน่อยก่อนโอ้มันออกมาอีกแล้วสองหน่วยนี่หน่วยหนึ่งนี่หน่วยหนึ่ง นะ เบิ่ง ตรงนี้ก็มีบักแตงกวา คุณน่ะ <laughs> แล้วก็สิเก็บมาหน่วยนี่แหล้วเบิ่งอ้วนต้นอยู่เห็นไหม อืม ว้าว ไปตำบักแตงเย็นนี่แลงนี่ นะ ไปแล้ว โอเคค่ะแล้วแล้วก็ได้มาแล้วค่ะ มีบักแตงกวามีบักเขือเทศน้อยๆกะเพราโหระพาใบแมงลักค่ะ ไปสำหรับซ้ำคลิปนี้ก็ พอกันซ้ำนี้ก็นะคะเนาะสวัสดีจ้าขอบคุณด้วยค่ะที่รับชม